ซีเน็ตพอดแคสต์รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญส่ง ไข่เกต รองประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาอีกฐานะหนึ่งก็คือประธานอนุกรรมาธิการด้านสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาวันนี้ก็ขอคุยกับท่านผู้ที่รับฟังอยู่ขณะนี้ทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสารกัมมันตรังสีซึ่งก็คงเกี่ยวข้องกับสารตัว ซี เอส หรือซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่กำลังเป็นข่าวในสื่อต่างๆขณะนี้นะครับอันนี้ในฐานะที่ผมอยู่กรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภานั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับเพราะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของการปนเปื้อนหรือว่าเกิดมลพิษสิ่งแวดล้อมนะครับก่อนอื่นผมคงต้องขอนำเรียนท่านว่าไอสารกัมมันตภาพรังสีนั้นมันคืออะไรโดยทั่วไปเราต้องเข้าใจมันพอสมควรดีพอสมควรนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะฟังหรือว่าได้ยินหรือว่าได้เห็นแล้วเข้าใจผิดหรือเข้าใจไปไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับสารกัมมันตภาพรังสีก็คือธาตุที่มีองค์ประกอบภายในนิวเคลียสที่ไม่เสถียรส่งผลให้เกิดการสลายตัวหรือปล่อยรังสีของธาตุอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้จำนวนองค์ประกอบในนิวเคลียสมีความสมดุลและเสถียรมากขึ้นแสดงว่าสารกัมมันตภาพรังสีนั้นมันไม่อยู่เฉยนะไม่อยู่นิ่งถ้าอยู่ในธรรมชาติมันก็จะพยายามปล่อยกัมมันตรังสีออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับรังสีที่ออกมานั้นก็เป็นพลังงานรูปหนึ่งจนกว่ามันจะปล่อยมาจนกว่าไปหมดเขาเรียกว่าสิ้นอายุของมันโดยเขาจะคิดเป็นช่วงละครึ่งปีครึ่งอายุเช่นซีเซียมเนี่ยมีครึ่งอายุของมันเนี่ยสามสิบปีหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอาจจะเห็นว่าในช่วงสามสิบปีก็ไม่นานนักถ้าเทียบกับกัมมันตภาพรังสีตัวอื่นทีนี้สารกัมมันตภาพรังสีนั้นโดยทั่วไปแล้วทุกชนิดเป็นสารที่อันตรายต่อสุขภาพเพราะกัมมันตภาพรังสีนั้นมันสามารถที่จะไปทำลายเซลล์ทำลายเนื้อเยื่อทำลาย ดี เอ็น เอ หรือว่าทำลายทางสิ่งที่เป็นพันธุกรรมของมนุษย์หรือของสัตว์สิ่งมีชีวิตได้ที่เรารู้ๆกันทราบกันก็คือว่ามันเป็นสารก่อมะเร็งในขณะเดียวกันตัวของสารกัมมันตภาพรังสีนั้นเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากความแรงของมันเนี่ยมาทำลายเนื้อเยื่อที่เป็นมะเร็งที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ได้คือมันจะมีอำนาจในการทำลายให้เนื้อเยื่อที่เป็นมะเร็งนั้นฝ่อยุบหายไปนะครับเพราะฉะนั้นสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยแต่อดีตเป็นต้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็มาใช้ทางการแพทย์ในการรักษาเกี่ยวกับการเจ็บป่วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคมะเร็งเช่นมะเร็งปากมดลูกในสุภาพสตรีอันนี้ก็ใช้กันอยู่นะครับทีนี้รังสีที่แผ่ออกมาเนี่ยมันก็มีอยู่สามตัวด้วยกันรังสีที่ออกมาจากสารกัมมันตภาพรังสีตัวแรกก็คือรังสีอัลฟาตัวที่สองรังสีเบต้าตัวที่สามรังสีแกมมา รังสีทั้งสามตัวนั้นก็มีความแรงหรือว่าการทำลายล้างหรือว่าการที่เป็นพิษต่อร่างกายนั้นต่างกันออกไปผมคงไม่ลงลึกตรงรายละเอียดตัวรังสีเหล่านี้เพราะว่าต้องใช้เวลายาวนานนะครับก็เพียงแต่เข้าใจว่าสารกัมมันตรังสีนั้นสามารถปล่อยรังสีแอลฟาหรือเบต้าหรือแกมมาก็ได้ขึ้นอยู่กับชนิดของสารกัมมันตภาพรังสีเหล่านั้นทีนี้หันมาดูตัวของที่เป็นปัญหาปัจจุบันคือสารกัมมันตภาพรังสีตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเขาบอกว่าเมื่อมันสัมผัสกับเซลล์ร่างกายเนี่ยจะทำลาย ดี เอ็น เอ ทำให้เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือทำลายไทรอยด์เกิดปัญหาต่อมไทรอยด์ในธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับอาจใช้เวลาย่อยสลายค่อนข้างจะสั้นนะคือสามสิบปีเท่านั้นแล้วมันก็จะสลายตัวสารกัมมันตภาพรังสีตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดที่กำลังปรากฏเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนี้จะปล่อยรังสีเบต้าแล้วก็จะแปรสภาพกลายเป็นแบเรียมไปนี้ประโยชน์ผมนำเรียนแล้วนะครับว่าทุกวันนี้ที่มันเกิดเป็นข่าวทางสื่อต่างๆนั้นก็เนื่องจากว่าเราเอามาใช้ประโยชน์แต่บังเอิญเนี่ยเราไม่ระมัดระวังไม่ดูแลไม่เข้มงวดปล่อยปละละเลยทำให้มันหลุดหายหรือออกมาสู่ภายนอกโรงงานได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาใช้ประโยชน์กันในทั่วโลกในภาคอุตสาหกรรมนั้นเขาใช้กันทั่วไปเยอะในประเทศไทยก็หลายโรงงานเช่นโรงงานปิโตรเคมีโรงงานเกี่ยวกับเชื่อมโลหะดูรอยแยกของแผ่นโลหะนะเอามาประกอบหรือในโรงไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะนำเรียนว่าในโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่มันเป็นข่าวอยู่ขณะนี้เนี่ยเขาไปใช้ทำอะไรนี้ประโยชน์โดยรวมก็ด้านการแพทย์ล่ะมีประโยชน์นะฮะสารกัมมันตภาพรังสีเรายังใช้อยู่ทุกวันนี้ขาดมันไม่ได้ในขณะเดียวกันถ้าใช้ไม่ดีที่ผมนำเรียนไปแล้วมันก็เกิดโทษกับร่างกายได้ด้านเกษตรกรรมก็ใช้ในการที่ถนอมอาหารก็ได้ผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ ถ้าด้านอุตสาหกรรมก็ที่เกิดอยู่ขณะนี้ก็คือการใช้ในการสำรวจหรือว่าคอยตรวจสอบระดับความลึกความหนาหารอยตำหนิรอยร้าวของแผ่นโลหะหรือท่อส่งแก๊สนี่ก็ใช้ตัวซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดได้อันนี้ด้านเกษตรก็คล้ายคลึงกันเราใช้รังสีแกมมาของโคบอลต์เนี่ยทำลายจุลินทรีย์แบคทีเรียเพื่อช่วยให้อาหารไม่เสียง่ายเก็บอาหารได้ด้านพลังงานอันนี้ชัดเจนนะครับเราใช้ในเตาปฏิกรณ์ปรมาณูโดยเฉพาะยูเรเนียมสองสามแปดตัวนี้ก็ใช้ทั่วโลก ต้องใช้ยูเรเนียมเพราะว่าเป็นสารกัมมันตภาพรังสีที่มีปริมาณรังสีมากแล้วก็อยู่ได้ยาวนานปล่อยรังสีออกมาก่อให้เกิดความร้อนทำให้เกิดไอน้ำไอน้ำเดือดเป็นไอน้ำแล้วก็เอาไอน้ำไปหมุนเทอร์ไบน์ปิดกระแสไฟฟ้าส่วนในซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดจริงๆแล้วก็มาใช้ไม่ค่อยมากนักถ้าเทียบกับยูเรเนียมหรือเทียบกับตัวอื่นโคบอลต์นะครับเราก็ใช้เฉพาะในเรื่องของเครื่องมือวัดทางอุตสาหกรรมสำหรับโรงงานไฟฟ้าที่เกิดกรณีของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยเขาใช้ ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดสำหรับวัดปริมาณฝุ่นที่เขาจับได้จากการที่เขาเผาชีวมวลคือเผาพวกเศษไม้พืชเพื่อเอาความร้อนมาต้มน้ำแล้วก็เอาไอน้ำไปหมุนเครื่องเทอร์ไบน์ปั่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยขณะที่เผานั้นเราก็จะมีเขม่าวควันของไม้หรือเป็นขี้เถ้าต่างๆปลิวออกมาซึ่งอันนี้เนี่ยจะปล่อยออกสู่ธรรมชาติไม่ได้เพราะมันจะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของฝุ่นมากมายด้วยกันเพราะฉะนั้นโจโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าก็จะต้องเก็บกรองมีถุงกรองแล้วก็เอามาใส่อยู่ในถังแต่ที่ถังนี้เนี่ยเราใช้ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเป็นตัวคอยวัดระดับว่าไอ้ฝุ่นละอองที่มันเกิดจากการเผาไหม้นั้นมันเต็มหรือยังถ้ามันมาถึงระดับที่เต็มเนี่ยมันก็จะบอกว่าตอนนี้ถังเต็มแล้วนะก็จะต้องทำการกำจัดต่อไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์จากการที่เราใช้รังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือในโรงงานที่กำเนิดไฟฟ้าโดยใช้ชีวมวลเป็นเชื้อเพลิงนี้จากเหตุการณ์ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันสะท้อนอะไรผมขอนำเรียนว่าเราเคยมีประวัติของโคบอลต์หกสิบเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วที่สามสิบปีที่แล้วเนื่องจากซาเล้งหรือคนที่คิดว่ามันเป็นของเก่าเป็นวัตถุเป็นเหล็กได้มาจากคงจะเป็นสถานประกอบการประเภทโรงพยาบาลเพราะว่าโคบอลต์เราใช้ที่นั่นเยอะก็เอาออกไปแล้วก็ไปแกะซึ่งเขาก็สัมผัสรังสีโดยตรงถ้าไปแกะเอ้ามันก็รังสีก็เล็ดลอดออกมาได้ก็เกิดอันตรายถึงกับเสียชีวิตนะครับแต่ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนั้นมันไม่มากแล้วก็ไม่รุนแรงขนาดโคบอลต์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับทีนี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนถึงความไม่รอบคอบความไม่ระมัดระวังความจริงมันมีกฎหมายที่คอยดูแลเรื่องของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยโดยเฉพาะกฎหมายที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติใช้อยู่โดยเฉพาะเลยดูแลเรื่องกัมมันตภาพรังสีทั้งหมดพูดกันแล้วเนี่ยสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยจะเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลที่มันปรากฏอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมโรงผลิตไฟฟ้าไอน้ำได้เนี่ยโรงงานก็ต้องขออนุญาตจากสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติต้องทำเรื่องนำเข้าโดยต้องมีหนังสืออนุญาตถึงจะผ่านศุลกากรเข้ามาได้อันนี้เป็นประเด็นที่รัดกุมเขาบอกรัดกุมเพราะว่าศุลกากรจะไม่ปล่อยมาเด็ดขาดถ้าไม่มีหนังสืออนุญาตนำเข้าและเอาไปไว้ที่ไหนก็ต้องบอกชัดเจนที่โรงงานไหนอยู่ตำบลไหนตำแหน่งไหนเนี่ยสามารถที่จะตามได้ตลอดเวลาเพราะสำนักงานเนี่ยจะเป็นคนควบคุมตั้งแต่นำเข้าไปจนถึงสุดท้ายแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วถือว่าเป็นขยะหรือเป็นกากของเสียที่เป็นอันตรายแล้วเนี่ยก็สำนักงานพลังงานปรมาณูสันติก็ยังต้องเอากลับไปกำจัดเองจะไปให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือจะไปให้ใครก็ตามโรงงานไหนบำบัดกำจัดเนี่ยไม่ได้เพราะเราถือว่ามันเป็นสารอันตรายที่มีความรุนแรงที่ในทั่วโลกเขาก็เข้มงวดมากเพราะว่ามันเคยมีปรากฏการณ์ที่ชิโนบินปรากฏการณ์ของปรมาณูที่เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นระเบิดปรมาณูที่เกิดประเทศญี่ปุ่นรังสีก็ตกค้างมาทำให้คนเสียชีวิตและเกิดทางกรรมพันธุ์มากมายด้วยกันเพราะฉะนั้นทั่วโลกนี่เรื่องของการดูแลสารกัมมันตภาพรังสีก็ถือว่าเป็นสุดยอดอันดับหนึ่งเลยเช่นเดียวประเทศไทยประเทศไทยกฎหมายของ สำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติที่ใช้อยู่ก็เป็นกฎหมายที่เหมือนกับต่างประเทศเลยมีความเข้มงวดมีบทลงโทษมีการปรับมีการกระทำต่างๆที่ถ้าไม่ถูกกฎหมายแล้วเนี่ยเขาจะจัดการทันทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดครั้งนี้เนี่ยจากการที่ได้พูดคุยได้สอบถามกับสำนักงานพลังงานปรมาณูแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งไปตรวจมาโรงงานเนี่ยไปเมื่อตอนมกรามันก็ยังอยู่อยู่ตรงที่ที่มันติดตั้งอยู่ตรงถังเก็บไอ้ตัวเขม่าตัวกากฝุ่นละอองของโรงงานเนี้ยยังมีอยู่เพราะว่าเขาต้องไปตรวจทุกปีเขามีฝ่ายสำนักที่ติดตามมีสำนักติดตั้งอยู่สำนักหนึ่งแล้วก็มีสำนักตรวจสอบเนี่ยอีกสำนักหนึ่งเขาทำงานสัมพันธ์กันคือคุณไปติดตั้งเสร็จแล้วรายงานมาคนติดตามตรวจสอบก็ไม่ใช่หน่วยเดียวหน่วยติดตั้งนะอีกหน่วยหนึ่งก็จะไปติดตามตรวจสอบว่ายังอยู่ดีไหมมีการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีออกมาสู่ภายนอกอะไรหรือเปล่าในบริเวณที่ติดตั้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดซึ่งเป็นก้อนห่อหุ้มด้วยตะกั่วเพราะสารกัมมันตภาพรังสีนั้นมันสามารถทะลุทะลวงแผ่นเหล็กแผ่นไม้เนื้อเยื่อร่างกายอิฐกำแพงเรียกว่ามีความหนามากๆได้เพราะฉะนั้นโลหะที่จะกันรังสีได้นั้นก็คือตะกั่วสารกัมมันตภาพรังสีทุกชนิดนะครับตะกั่วสามารถจะกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์หรือเป็นสิ่งที่คุณหมอเจ้าที่เทคนิคการแพทย์เขาใช้โรงพยาบาลเสื้อกาวขาวๆที่เขาใส่อยู่นั้นจะพิเศษกว่าเสื้อกาวของคนที่ทำที่ในโรงพยาบาลในแผนกอื่นเขาจะมีแผ่นตะกั่วบางๆเนี่ยอยู่ภายในเพราะฉะนั้นไอซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนี่เหมือนกันนะครับน้ำหนักเขามันประมาณยี่สิบห้ากิโลทั้งที่ก้อนมันนิดเดียวเพราะตะกั่วนี่มันหนักมันหนักกว่าน้ำตั้ง สี่ห้า เท่าคือก้อนเล็กๆมันหนักไม่ใหญ่มากนะน้ำหนักตั้งยี่สิบห้ากิโลหนักกว่าเหล็กอาจจะน้อยกว่าประหลอดแต่ว่าหนักกว่าเหล็กแน่นอนเขาบอกมันหล่นลงมามีเสียงว่ามันหล่นลงมาจากหอถังที่มันติดอยู่ข้างถังนี่อาจจะเป็นเพราะความเสื่อมของน็อตสกรูหรือเปล่าหล่นลงมากับพื้นดินแต่ก็ไม่รู้หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจแล้วมันหายไปได้อย่างไรก็คาดเดากันว่าก็มีคนเก็บเก็บเสร็จแล้วก็อาจจะไปรวมกับพวกเหล็กเศษเหล็กทั้งหลายของโรงงานก็ส่งออกไปกำจัดภายนอกแล้วมันก็ไปอยู่ที่โรงหลอมเหล็กซึ่งความเห็นของผมถ้ามันเป็นตะกั่วเนี่ยการไปหลอมปนกับเหล็กเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ละเพราะอะไรเพราะตะกั่วนี่มันหลอมเหลวง่ายมากเราบัดกรีตะกั่วเนี่ยเราใช้แค่หัวแรง spark ไฟนิดเดียวนะตะกั่วมันติดแล้วปัญหานี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็ยังคาดการณ์กันว่ามันไปอยู่ที่โรงหลอมเหล็กเพราะไปอยู่ที่ฝุ่นเหล็กแต่ผมมองเห็นว่าไอ้ก้อนยี่สิบห้ากิโลกรัมเนี่ยถ้าไปอยู่ที่ซาเล้งหรือใครเจอเนี่ยผมเชื่อซาเล้งอยากได้ตะกั่วไปขายก็อาจจะเอาเฉพาะก้อนนี้ไปแล้วก็ไปหลอมเองไม่ยากก็ได้ตะกั่วออกมาข้างในมันก็มีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเหลืออยู่ซึ่งรังสีจะมากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานของโรงงานที่ใช้มาซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็สันนิษฐานว่าถ้าเป็นแบบนี้จะอันตรายไม่ต่างจากโคบอลต์หกสิบที่เคยเกิดมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็บรรดาซาเล้งขายของเก่าทั้งหลายเอาไปแล้วก็ไปแกะกันนะครับไปหลอมการหลอมตะกั่วจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากสายไฟหรืออะไรต่างๆที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้เราก็ทำกันเองและทำได้ง่ายมากแต่เขาก็ยังยืนยันนะทางฝ่ายตำรวจก็ยังยืนยันว่ามันไปที่ โรงหลอมเหล็กซึ่งการหลอมเหล็กนั้นอุณหภูมิมันต่างกันหลอมเหล็กอาจจะ เจ็ดแปดร้อย องศาเซลเซียสแต่ตะกั่วไม่ถึงแล้วถามว่าตะกั่วนั้นไปไหนมันจะปนกับเหล็กเหล็กมันก็ไม่บริสุทธิ์ปนตะกั่วซึ่งในแง่การจะเอาสกัดเอาเหล็กมาใช้เป็นเหล็กเป็นเหล็กเป็นท่อนเป็นท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีตะกั่วปนไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะไปอยู่ในโรงหลอมมันเดียวกันถ้ามีการคัดแยกหรือว่ามีการนำไปหรือขนไปแล้วเห็นชัดเจนว่าโอ้อันนี้มันหนักพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่เหล็กแน่นอนเพราะฉะนั้นกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางฝ่ายตำรวจก็ยังคาดเดาว่ามันไปที่โรงหลอมเพราะว่าการไปตรวจที่โรงหลอมเหล็กนั้นด้วยเครื่องมือก็ไปเจอไอ้รังสีของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดซึ่งปริมาณมันก็น้อยละมันเป็นฝุ่นมันก็แพร่กระจายถ้ามันติดอยู่ที่ฝุ่นฝุ่นเหล็กฝุ่นแดงเนี่ยมันก็ฝุ่นสนิมเหล็กเนี่ยมันก็ไปกระจายไปทั่วก็ทำให้มันเจือจางลงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องของการที่มันออกมาสู่ภายนอกแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการดูแลให้ถูกที่ถูกทางต้องรู้ว่ามันมีตะกั่วหุ้มอยู่การจะไปดำเนินการจัดการนั้นจะเอามันออกมาหรือว่าจะให้มันเห็นเรื่องต่างๆเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ตะกั่วเนี่ยเป็นตัวหลักหมายความว่าห่อหุ้มมันเข้าไปอีกปิดให้มันหนาขึ้นอย่าให้รังสีมันออกมาเลยแต่เขาคงไม่ใช้แผ่นเหล็กไปปิดเพราะว่ามันทะลุแผ่นเหล็กออกมาได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการกำกับดูแลซึ่งสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเขาเป็นคนรับผิดชอบเขาพูดกับสื่อบอกกับสื่อว่าเขาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเพราะว่าเป็นคนอนุญาตเนี่ยมีการนำเข้าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็ต้องดูแลจนกระทั่งสุดท้ายไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องทำหน้าที่กำจัดเก็บรวมๆจะวิธีไหนเขามีสำนักงานมีสถาบันดูแลเรื่องนี้อยู่แต่ทุกวันนี้มันไม่กลับไปข้อมูลจากการที่ผมได้พูดคุยเนี่ยพยายามถามเขาว่าทั้งประเทศเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากนะสงสัยว่าเป็นร้อยเป็นพันแห่งเพราะอะไรเพราะว่ามันใช้ในโรงงานนะครับทั่วๆไปคือใช้วัดถ้าเกิดรังสีส่องผ่านไม่ได้นั่นแสดงว่าตันแล้วแน่นแล้วต้องเปลี่ยนแล้วหรือว่าถ้ารังสีรอดไปได้แสดงว่ามีรูรั่วอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมหลายประเภทที่ใช้ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเพราะฉะนั้นก็การสูญหายนั้นตอนนี้การสูญหายโดยหลักการแล้วเนี่ยโรงไฟฟ้าโรงนี้เนี่ยมีการทำงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ หรือ อี เอช เอ ผมไม่แน่ใจถ้ามีสารกัมมันตภาพรังสีตัวนี้ใช้อยู่ในโรงงานมันจะเป็น อี เอช เอ เปล่าอันนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลแต่อย่างน้อยต้องทำ อี ไอ เอ การทำ อี ไอ เอ นั้นในรายงาน อี ไอ เอ ก็ต้องผ่านคณะกรรมการผู้ชำนาญการของสผอนุญาตให้โรงงานนี้เปิดดำเนินการด้วยได้เพราะว่าเป็นโรงงานที่เข้าข่ายที่ต้องทำ อี ไอ เอ ในนั้นต้องระบุว่า ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด อยู่ตรงไหนต้องบอกไว้ชัดเจนเลยแล้วมาตรการป้องกันอันตรายมียังไงติดตามตรวจสอบยังไงเนี่ยมันต้องระบุอยู่ในรายงาน อี ไอ เอ อยู่แล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้คจก.คณะผู้ชำนาญการไม่อนุญาตโรงงานนี้ก็เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้เนี่ยมันก็มีการเหมือนก็มีเอกสารกำกับอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งคือในรายงาน อี ไอ เอ อีกส่วนหนึ่งในรายงานของสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติก็คือมีใน อี เอ ก็จะไปปรากฏอยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ดูแลตอนนี้เนี่ยชัดๆก็คือ หน่วยงานหลักก็คือสำนักงานพลังงานปรมาณูหน่วยงานรองมาก็คือกรมโรงงานอุตสาหกรรมทั้งคู่ต้องมีการเข้าไปตรวจเข้าไปติดตามตรวจสอบตามรายงานที่เขียนไว้เพราะว่าถ้าทำไม่ตรงตามรายงานว่าต้องเก็บอย่างนู้นต้องป้องกันอย่างนี้ต้องตรวจสอบอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายเอาผิดกับเจ้าของโรงไฟฟ้าได้ซึ่งตอนนี้ก็กรมโรงงานก็ยังไม่ปรากฏอะไรออกมาว่าเข้าไปตรวจเพราะว่ากฎหมายกรมโรงงานปัจจุบันนี้เนี่ยแก้ไขใหม่พรบฉบับใหม่ของเขาเนี่ยโรงงานเนี่ยไม่ต้องต่ออายุแล้วเมื่อก่อนห้าปีต้องต่อครั้งหนึ่งแต่คราวนี้พอได้รายงาน อี เอ ไปเปิดแล้วเนี่ยอาจจะเปิดยี่สิบปีโดยที่ไม่ต้องตรวจเลยเพราะนั้นเรื่องของความเกี่ยวข้องกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมนั้นก็จะน้อยลงไปแต่ในสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินั้นต้องตรวจทุกปีโดยหลักแล้วก็ห้าปีต้องมีการไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ทางฝ่ายสำนักงานก็รับประกันมีเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยสามารถตรวจได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ก็ยังเป็นเครื่องยืนยันก็ฝ่ายตำรวจก็ยังสอบสวนอยู่ว่าจริงๆแล้วมันไปอยู่ที่ไหนแต่ว่าตอนนี้จับสัญญาณได้หรือจับวัดได้วัดปริมาณรังสีได้ที่ฝุ่นโรงหลอมเหล็กตอนนี้ผมจะขอเรียนว่าในธรรมชาติเนี่ยรังสีตัวนี้กัมมันตภาพรังสีเนี่ยมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วมันเกิดขึ้นจากธรรมชาติอย่างยูเรเนียมเนี่ยมันก็เกิดในพื้นโลกนี่แหละไอซีเซียมเนี่ยก็เกิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกวันก็ปล่อยรังสีออกมาแอลฟาเบต้าแกมมาก็แล้วแต่มากบ้างน้อยบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่เกินเพราะว่ามันกระจายไปถ้าเราต้องการที่จะทำเอามาใช้อุตสาหกรรมเราต้องจับมารวมเยอะๆแล้วก็แยกสกัดทำให้เข้มข้นออกมามันถึงจะได้อย่างเช่นยูเรเนียมอย่างเนี้ยจะต้องมีเหมืองยูเรเนียมสกัดยูเรเนียมออกมาถ้าไม่สกัดเนี่ยเราก็เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะปะปนด้วยธรรมชาติด้วยหินด้วยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติแล้วรังสีแอลฟาเบต้าแกมมาหรือว่ากัมมันตภาพรังสีนั้นมันก็ปรากฏอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วแต่มันไม่เกินมันมีมาตรฐานอยู่ที่บอกว่าต้องรับแล้วไม่เกินมิลลิซีเวิร์ตต่อปีคนเราเนี่ยนะครับซึ่งหนึ่งมิลลิซีเวิร์ตเนี่ยก็ไม่มากนะแต่ว่าก็มีรังสีอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปวัดเครื่องมือไปวัดเนี่ยถ้ามันอยู่ประมาณได้ปริมาณต่ำๆในภาวะธรรมชาติที่มีอยู่เขาบอกว่ายังไม่เจออย่างในกรณีนี้สำนักงานไปวัดแล้วก็บอกว่าในธรรมชาติไม่เจอเลยเขามีค่า background หรือค่าระดับของเขาอยู่นะไม่ใช่ไม่เจอเลยเจอแต่ว่าค่าระดับอันนั้นเนี่ยเป็นที่ยอมรับว่าไม่เกิดอันตรายแต่ถ้ามันบวกเข้าไปแล้วเกินเมื่อไหร่เครื่องมันจะบอกทันทีนี่ว่าเกินแล้วซึ่งเขาก็ไม่ตรวจแล้วก็ไม่เจอว่าไปที่โรงเรียนไปที่ผลไม้ไปที่เงาะทุเรียนเขาบอกเขาตรวจแล้วไม่มีแต่มันก็ยังไม่ข้อสงสัยหรือว่ากังวลกันอยู่ตลอดเวลาว่าเออมันยังมีรังสีหรือเปล่าน้อยนิดก็ไม่เอาละกลัวเพราะว่ามันทำให้เกิดมะเร็งได้ในต้นหรือถ้ามันเป็นสัมผัสโดยตรงเกิดแผลตามผิวหนังตามอะไรต่างๆสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติก็ ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าเขารับผิดชอบโดยตรงเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็พยายามที่จะดำเนินการให้รอบคอบที่สุดอาจจะมีข่าวออกมาว่าเขาจะตรวจมีการตรวจวัดในคนโดยใช้กระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์ช่วยต่อไปห้าปีแต่ด้วยความมั่นใจผมมั่นใจว่าถ้ามันมีเนี่ยในบริเวณโรงงานหรือใกล้แหล่งที่มันอยู่เนี่ยหรือใกล้ที่เตาหลอมเหล็กเนี่ยมันคงจะเยอะกว่านี้แล้วแต่ปรากฏมันไปอยู่ที่ฝุ่นเท่านั้นและคนในโรงงานก็ตรวจเช็คละเอียดหมดแล้วไม่มีใครมีรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเกินที่เป็นอันตรายเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้าทำนองที่ว่ามันเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นเมื่อปีสามสิบมาแล้วสามสิบปีมาแล้วหนึ่งครั้งครั้งนี้พอเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าทุกคนก็เอ้ยทำไมให้เกิดขึ้นอีกเนี่ยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่าซึ่งอันนี้มันก็เรื่องของ human error ความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยความจริงเครื่องมือเนี่ยมันวัดได้หมดแต่บังเอิญถ้ามนุษย์ไม่จับเครื่องมือไปวัดมันก็ไม่รู้เหมือนกันดูเองวัดเองเนี่ยไม่ได้คาดการณ์สันนิษฐานเองเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าอันเนี้ยหน่วยงานเขาตรวจสอบเช็ควัดดูแล้วมันไม่เกินสมัยโคบอลตอนนั้นเนี่ยไปวัดแล้วมันโอ้เยอะมากเลยตอนที่มันออกมาโดนคนที่ไปแกะอะไรต่างๆเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับน้อยกว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านเท่าเลยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าเราก็คลายกังวลได้แต่ว่าทั้งนี้สำนักงานเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขายังตรวจสอบต่อไปเพราะบางคนบอกว่าต่อไปห้าปีได้ไหมตอนนี้ผลไม้ทุเรียนกำลังจะออกถ้าเกิดมีพบว่าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดปรากฏเป็นข่าวออกมาว่าอยู่ในทุเรียนราคาทุเรียนมันคงตกตกวูบลงมานะเกษตรกรที่เราจะส่งไปยังประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเขาถ้ามันเกิดเจอจริงๆอย่างนั้นเนี่ยในด้วยปริมาณที่มันเกินค่ามาตรฐานที่ยอมรับที่มีทั่วโลกเขายอมรับกันเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อปัญหาเกิดขึ้นตรงนั้นทันทีเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและประชาชนก็ผมว่าก็เจ้าที่ผู้เชี่ยวชาญเมืองไทยมีนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญที่เรียนจบมาตอนนี้ก็เกษียณไปหมดแล้วเนี่ยสามารถตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ได้แต่ด้วยความที่เราไม่เอาตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไอ้ยูเรเนียมสารกัมมันตภาพรังสีตัวหลักที่มันเป็นปัญหาเนี่ยไม่ต้องนำเข้ามันก็ยังคาราคาซังอยู่ขณะนี้ไปสัมภาษณ์ที่ไหนทุกคนไม่เอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หมดทั้งที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยเป็นพลังงานเขาเรียกพลังงานที่ประหยัดที่สุดถูกที่สุดเลยในบรรดาพลังงานด้วยกันเพราะฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ยอย่างในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยผมเคยไปศึกษาอยู่ที่นั่นประมาณสี่ปีกว่าผมไปทำวิทยานิพนธ์เนี่ยในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของฝรั่งเศสมีอยู่ห้าสิบกว่าโรงด้วยกันเขาเยอะถึงขนาดนั้นเพราะอะไรเพราะว่าต่างฝ่ายต่างบอกจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็ไม่เอาแล้วคุณต้องการกระแสไฟฟ้ารัฐบาลก็บอกงั้นแจกไปคนละจังหวัดเลยรับผิดชอบกันไปถ้าเมืองไทยนี่เห็นไหมข่าวออกไปที่อุบลอุบลก็ไม่เอาไปที่จังหวัดตราดจังหวัดตราดก็ไม่เอามันต้องใกล้แหล่งน้ำเพื่อน้ำปริมาณมากมาหล่อเย็นใช่ไหมครับมันก็ไม่มีใครเอาเลยสุดท้ายถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าจะเอาแบบฝรั่งเศสคือทุกจังหวัดมีหนึ่งโรงดูแลกันกันแล้วกันนะของใครปล่อยออกมาจังหวัดนั้นรับผิดชอบนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บ้านเราคงไม่ถึงขนาดนั้นเรายังมีพลังงานทางเลือกอื่นเพราะฉะนั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานปรมาณูเนี่ยมีเยอะมากเลยจบปริญญาเอกมีความรู้เชี่ยวชาญแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสทำงานมากนักเพราะฉะนั้นเรื่องปริมาณรังสีที่รั่วอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นงานที่เล็กๆที่เขาสามารถทำได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสำหรับประชาชนนะฮะก็แน่นอนถ้ามันออกมาอย่างนี้ทุกคนก็กลัวประวัติศาสตร์สามสิบปีเคยเกิดกับโคบอลต์เนี่ยทุกคนก็มองว่าเหมือนกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าต้องแยกแยะต้องฟังโดยเฉพาะฟังจากนักวิชาการที่เป็นนักวิชาการด้านนั้นจริงๆอย่าฟังสื่ออย่าฟังข่าวที่ออกไปโดยที่ไม่ได้ออกจากปากของนักวิชาการนะครับมันก็ทำให้เราเกิด rumor เกิดให้เราเกรงกลัวกังวลกันแล้วก็แพร่กระจายไปทั่วและผลลบผลที่ออกมาโอ้ลงทุนลงแรงมากมายกังวลกันหมดเลยนะก็จะขายผลไม้ได้เกิดขายไม่ได้หนี้สินที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆก็เลยทำให้เกิดกังวลวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแล้วก็สุดท้ายภาคราชการที่เกี่ยวข้องก็คงต้องเป็นผู้รับผลที่มันเกิดครั้งนี้จะปฏิเสธไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่นั้นเขามีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ออกปฏิบัติงานเขาสามารถบอกได้เลยว่าตอนนี้ไอ้ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดขนาดนี้อยู่ที่โรงงานไหนบ้างเขาเก็บบันทึกเลยทั้งไว้ทั้งหมดเลยเพราะเขาต้องไปตรวจทุกปีอย่างนี้นะครับเว้นแต่เกิดการขโมยอย่างเงี้ยเกิดการอุบัติเหตุมันหล่นตุ้มลงมาเพราะมันมันหลุดมันขาดแล้วก็ใครไม่รู้อาจจะเห็นว่าเป็นตะกั่วเอาตะกั่วไปขายหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาต้องรับผิดชอบแล้วก็ทราบว่าเจ้าของโรงไฟฟ้านั้นผู้ประกอบการก็ยินดีชดใช้ในสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของเขาซึ่งเขาออกมาเพิ่งมาให้ข้อมูลเมื่อวานเองว่าเขายินดีทุกอย่างเพราะว่าก็ต้องยอมรับทั้งๆที่ในโรงงานเนี่ยเขาต้องมีเจ้าที่ความปลอดภัยดูแลอยู่แล้วก็ต้องมีเจ้าที่ที่มีใบประกอบวิชาชีพกัมมันตรังสีเนี่ยอยู่ในโรงงานด้วยไม่ใช่ว่าในกรในขอใครก็ได้พนักงานรักษาความสะอาดธรรมดาไม่ได้จะต้องมีเจ้าที่ปปแล้วก็ในโรงงานตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีคนที่มีใบประกอบวิชาชีพทางด้านรังสีประจำอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าจะเกิดจะเอาผิดอะไรต่างกันเนี่ยมันก็ต้องไปตรวจสอบว่าโรงงานมีคนเหล่านี้จริงไหมและใช้เขาหรือเปล่าเขามาตรวจสอบหรือเปล่าเพราะปกติเขาตรวจสอบแล้วคนมีใบอนุญาตก็ต้องเซ็นกำกับถ้าเกิดคนที่มีใบอนุญาตมาเซ็นกำกับว่าดีอยู่ยังอยู่หรือว่าไม่ได้หลุดหายไปไหนแล้วเกิดมันหายไปเนี่ยคนที่เซ็นก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบก็สุดท้ายมันก็มาถึงนายจ้างก็คือโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องจ้างเขาจ้างคนธรรมดาไม่ได้นะจ้างในกรในขอจ้างคนจบทางสาขาอื่นจ้างชีววิทยาอะไรต่างมายุ่งต้องจบทางรังสีเท่านั้นแล้วมีใบประกอบวิชาชีพจากสำนักงานปรมาณูเซ็นกำกับถ้าตรวจสอบได้ปั๊บสำนักงานยึดใบอนุญาตคนเหล่านี้แล้วก็ไปเอาผิดทางแพ่งการจับปรับอะไรต่อไปครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมีโอกาสจะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังแทนที่จะไปไปภาคสื่อที่ขายข่าวเราไปที่สำนักงานปรมาณูเลยโทรเข้าไปเขาเปิดในออนไลน์เปิดอะไรต่างๆถามเขาได้ตลอดเวลาเขามีเจ้าที่นั่งคอยให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ประชาชนกระจ่างแล้วมีความไม่วิตกกังวลหรือว่าสามารถแจ้งได้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆจะได้แก้ไขได้ทันผมก็ขออนุญาตประมาณนี้ครับขอบคุณครับ